โรงพยาบาลกลางนะคะก็เป็นโรงพยาบาลในสังกัดของกรุงเทพมหานครนะคะ มีขนาด 480 เตียงค่ะเราจัดว่าเป็นโรงพยาบาล ขั้นตติยภูมินะคะก็ในแต่ละปีก็คือจะมีผู้มารับบริการเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะเป็นผู้ป่วยนอกเนี่ย 680,000 รายต่อปีแล้วก็สำหรับผู้ป่วยในเนี่ยมีจำนวนประมาณ 67,000 รายต่อปีนะคะก็โรงพยาบาลกลางได้เปิดมาให้บริการมาอย่างยาวนานนะคะเป็นเวลา 125 ปีแล้วนะคะปัจจุบันเรามีห้องตรวจสำหรับผู้ป่วย โรคติดเชื้อทางเดินหายใจที่เป็นเชื้อชนิดที่แพร่กระจายทางอากาศนะคะ เป็นลักษณะของห้องติดเชื้อแรงดันลบนะคะ ห้องชนิดนี้เนี่ยก็จะช่วยในแง่ของการระบายอากาศการหมุนเวียนของอากาศเพื่อที่จะทำให้เป็นการระบายเชื้อโรคที่แพร่กระจายทางเดินหายใจเนี่ย ได้ระบายออกไปเป็นการลดการติดเชื้อในระหว่างผู้ป่วยกับบุคลากรแล้วก็ผู้ป่วยกับผู้ที่มารับบริการอื่นๆด้วยค่ะ การที่ระดับความชื้นสูงเกินไปเนี่ยก็คือจะทำให้เชื้อโรคต่างๆเนี่ยมีการเจริญเติบโตได้มากขึ้นดังนั้นในแง่ของโรงพยาบาลเนี่ยก็คือว่าเราจะต้องมีการควบคุมป้องกันการติดเชื้อ ลดการ ปนเปื้อนของเชื้อโรคสู่อุปกรณ์เครื่องมือแพทย์หรือว่าสถานที่ตรวจนะคะนั่นก็คือเราจะต้องมีการควบคุมความชื้นสัมผัสให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมไม่ให้น้อยเกินไปหรือว่ามากเกินไปซึ่งถ้าเกิดว่าความชื้นสัมผัสอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่เหมาะสมก็มีโอกาสที่จะทำให้เชื้อโรคเนี่ยมีการเจริญเติบโตแล้วก็มีโอกาสจะปนเปื้อนไปสู่อุปกรณ์หรือว่าผู้ป่วยได้ค่ะ ในเรื่องของ Smart Hospital Monitoring เนี่ยก็คือเป็นการนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการติดตาม การทำงานของอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ในโรงพยาบาลนะคะก็จะทำให้ผู้ปฏิบัติงานเนี่ยได้รับทราบข้อมูลเป็นแบบเรียลไทม์ตลอด 24 ชั่วโมงว่าระบบที่ทำงานอยู่เนี่ยมีความถูกต้องได้ตามมาตรฐานหรือเปล่าแล้วก็อาจจะมีการแจ้งเตือนกรณีที่มันมีความผิดปกติเพื่อให้เราแก้ไขได้รวดเร็วขึ้นก็คือเป็นการสะดวกในการทำงานแล้วก็ลดภาระงานของบุคลากรได้ค่ะเราสามารถใช้ห้องตรวจแรงดันลบสำหรับผู้ป่วยอื่นๆได้นะคะเช่นกันในปัจจุบันของเราเนี่ยก็คือนอกจากผู้ป่วยที่เป็นโควิดแล้วเราก็ได้นำห้องตรวจแรงดันลบเนี่ยมาใช้สำหรับในการ ตรวจผู้ป่วยที่มีอาการที่สงสัยเรื่องของการติดเชื้อในทางเดินหายใจเฉียบพลัน เช่นกลุ่มที่เป็นไข้หวัดไข้หวัดใหญ่นะคะ แล้วก็กลุ่มที่มีการติดเชื้อทางเดินหายใจแบบเรื้อรัง เช่นผู้ป่วยวัณโรค หรือว่าเชื้ออื่นๆที่มีโอกาสแพร่กระจายทางอากาศได้เช่นสุกใสหรือว่าหัดเนี่ยค่ะ เราก็จะมีการแยกผู้ป่วยออกมาเพื่อ ทำการตรวจแบบ one stop service ในอาคารแห่งนี้นะคะ ก็คือจะเป็นการทำให้ลดการแพร่กระจายเชื้อของผู้ป่วยไปยังผู้ป่วยอื่นๆ ในบริเวณอื่นของโรงพยาบาลได้ค่ะ